สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับวันนี้มาคุยกันเรื่องสารป้องกันกำจัดโรคพืชโดยเฉพาะตัวเชื้อรานะครับ สารป้องกันกำจัดโรคพืชเนี่ยตัวนี้ชื่อนี้เป็นชื่อแรกสำหรับคลิปในกลุ่มสารป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับก็คือตัวสารเมทาแลกซิล เมทาแลกซิลเนี่ยเป็นชื่อสามัญของสารนะครับไปดูกันว่าตัวเมทาแลกซิลเนี่ย ป้องกันกำจัดโรคอะไรได้บ้างและเชื้อไหนที่เมทาแลกซิลเนี่ยกำจัดได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอเชิญพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือผู้ประสงค์อาพาธบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้นะครับท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้ได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจันเก้าแปดสี่ดอกจันหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยมกดโทรบริจาคครั้งละหนึ่งร้อยบาททุกเครือข่ายมือถือเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยขอขอบคุณข้อมูลที่จะเล่าทั้งหมดนี้นะครับมาจากของกรมวิชาการเกษตร ขอเรียนพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้นะครับว่า สารป้องกันกำจัดโรคพืชที่ผมนำมาแต่ละตัวแต่ละตัวต่อไปนี้นะครับ แบ่งกลุ่มสารป้องกันกำจัดโรคพืชเนี่ย ป้องกันกำจัดโรคพืชเนี่ยตามกลไกการออกฤทธิ์ย้ำนะครับ แบ่งกลุ่มตามกลไกการออกฤทธิ์ซึ่ง ทาง เอฟ ไอ ซี เนี่ยที่ผมเคยเล่าไปก่อนหน้านั้นนะครับว่า เขามีการ แบ่งกลุ่มเนี่ยหลายแบบแต่วันนี้ผมจะนำมาก็คือ เป็นแบ่งกลุ่มแบบ จัดกลุ่มสารป้องกันกำจัดพืชตามกลไกการออกฤทธิ์ของสารนะครับ มาดูกันนะครับว่าตัวเมทาแลกซิลเนี่ยซึ่งเป็นชื่อสามัญของสารที่ใช้ในการป้องกันกำจัดเชื้อราเนี่ย สารเมทาแลกซิลเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มไหนเป็นกลุ่มที่แบ่งกลไกตามกลไกการออกฤทธิ์นะครับ ตัวเมทาแลกซิลเนี่ยนะครับจัดอยู่ในกลุ่ม A นะครับโดยกลุ่ม A เนี่ยเวลาพ่นไปแล้วเนี่ย กลไกการออกฤทธิ์ที่จะไปทำลายเชื้อราโรคพืชเนี่ยมันมีผลต่อการสังเคราะห์กรดนิวคลีอิกนะครับก็คือพวก ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ ที่มีกรดพวกนี้อยู่นะครับ เกี่ยวกับกระบวนการเมตาบอลิซึมก็คือคล้ายๆไปขัดขวางกระบวนการนี้ ในการเจริญเติบโตของพวกกลุ่มเชื้อรานั่นเองนะครับโดยสารกลุ่ม A นี้นะครับมีกลุ่มย่อยทั้งหมดอยู่ห้ากลุ่มก็คือกลุ่ม เอ หนึ่ง อาร์ เอ็น เอ polymerase เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า อันนี้เป็นข้อมูลจาก แฟลก นะครับตัวเมทาแลกซิลนี้นะครับจัดอยู่ในกลุ่ม A มีกลไกการออกฤทธิ์คือยับยั้งกระบวนการสังเคราะห์กรดนิวคลีอิก นะครับ โดยยับยั้งบริเวณ เขาเรียกว่า อาร์ เอ็น เอ โพลิเมอเรส ตัวเอนไซม์ที่ไปสร้าง อาร์ เอ็น เอ นั่นเองนะครับ และแบ่งเป็นกลุ่มย่อยเนี่ยกลุ่มใหญ่คือ A ใช่ไหมครับกลุ่มย่อยเนี่ยเมทาแลกซิลจัดอยู่ในกลุ่มเอซิลอะลานีน นะครับเอซิลอะลานีนและมีชื่อสามัญว่าเมทาแลกซิลหรือเมทาแลกซิล เอ็ม ก็จะมีโครงสร้างที่ต่างกันแต่ คุณสมบัติการออกฤทธิ์ระหว่างเมทาแลกซิลกับเมทาแลกซิล เอ็ม เนี่ยเหมือนกันนะครับ โดยนะครับ สารกลุ่มนี้นะครับตัวเมทาแลกซิลเนี่ย มันจะมีเลขกลุ่มคือเลขสี่ ภาพด้านซ้ายมือนะครับที่ผมทำไว้ในสีเหลืองเนี่ย เลขกลุ่มคือเลขสี่นะครับอันนี้เป็นการแบ่งอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ที่จำแนกวันนี้คือแบ่งตามกลไกการออกฤทธิ์นะครับ ซึ่งตัวเมทาแลกซิลนี้ความเสี่ยงต่อความต้านทานเนี่ยคือสูง ถามว่าเสี่ยงยังไงสูงคือ อพอพ่นไปแล้วเนี่ยโอกาสเชื้อราโรคพืชเนี่ยจะต้านทานสารตัวนี้เนี่ยมีสูงนั่นเองนะครับซึ่งกลไกการต้านทานเนี่ยยังไม่ทราบแน่ชัดเรามาดูกันนะครับว่าเมทาแลกซิลเนี่ยรายละเอียดลึกๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างตัวเมทาแลกซิลเนี่ยย้ำนะครับนี่เป็นชื่อสามัญของสารเมทาแลกซิล จัดอยู่ในกลุ่ม A นะครับซึ่งเกี่ยวกับกระบวนการสังเคราะห์กรดนิวคลีอิก และเป็นสารในกลุ่มเอซิลอะลานีนมีคุณสมบัตินะครับย้ำนะครับคุณสมบัติของเมทาแลกซิลคือ เป็นสารดูดซึม ย้ำนะครับเป็นสารดูดซึม ยับยั้งเส้นใยและการงอกของสปอร์เชื้อรา โดยส่วนใหญ่เนี่ย ตัวเมทาแลกซิลเนี่ยก็จะมีอยู่อยู่สองสีเนาะมีสีขาวกับสีชมพูนะครับซึ่งมีอยู่ในท้องตลาดบ้านเราในปัจจุบันนี้ ก็วิธีใช้ก็จะมีแบบฉีดพ่นและก็แบบผสมน้ำแล้วก็ทา เช่นทาต้นทุเรียนที่มันเป็นแผลของเชื้อราโรคพืชเนี่ยถากๆเอาแล้วก็เอาเมทาแลกซิลไปทา ซึ่งมันจะเป็นอะไร ผงสีชมพูไอตัวเมทาแลกซิลจริงๆสีสีอื่นก็มีนะครับสีขาวอะไรประมาณนี้แต่โดยส่วนใหญ่เห็นในท้องตลาดจะเป็นสีชมพูนะครับสรุป เมทาแลกซิลเนี่ยเป็นสารดูดซึมยับยั้งเส้นใยของการงอกของพวกเชื้อรานั่นเองนะครับ แต่ก็ย้ำนะครับว่าไม่ว่าสารชนิดไหนไม่ว่าสารเชื้อราหรือกำจัดแมลงก็ตาม มันมีพิษเสมอนะครับพี่น้องเกษตรกรเคยเห็นโครงสร้างของเมทาแลกซิลไหมครับ เมทาแลกซิลเนี่ยประกอบด้วยคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนและก็ไนโตรเจนอันนี้เป็นโครงสร้างของตัวเมทาแลกซิลเรามาดูกันนะครับว่าเมทาแลกซิลเนี่ยใช้ป้องกันกำจัดเชื้อชนิดใดได้บ้างนะครับตัวนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆจะมีเชื้ออยู่มากตัวกว่านี้แต่หลักๆที่จะเห็นเนี่ยจะเห็นอยู่ประมาณสามตัวนี้นะครับ ตัวที่หนึ่งก็คือพวกไฟทอปธอราในทุเรียนก็ใช้ได้ ขึ้นชื่อว่าเชื้อสาเหตุที่เกิดจากไฟทอปธอร่ายกตัวอย่างเช่น โรคเน่าเข้าไส้หรือเน่าดำหรือโรคในทุเรียน ที่เกิดจากเชื้อไฟทอปธอร่าก็ใช้เมทาแลกซิลได้เช่นเดียวกันนะครับ เชื้อราตัวที่สองก็คือตัวเชื้อพิเทียมนะครับพิเทียมเนี่ยเช่นเป็นโรคต้นเน่าลำต้นเน่าอะไรพวกนี้ เชื้ออะไรก็ตามที่เกิด โรคอะไรก็ตามที่เกิดจากเชื้อพิเทียมสามารถใช้เมทาแลกซิลได้นะครับ แล้วตัวต่อมาเชื้อต่อมาก็คือพีโรโนสโคโรสปอรานะครับ ตัวนี้ทำให้เกิดโรคราน้ำค้างก็ใช้เมทาแลกซิลได้นะครับ มีอยู่สามตัวอย่างนะครับ เชื้อสามตัวที่เมทาแลกซิลสามารถป้องกันกำจัดได้ แต่ปัจจุบันนี้ก็อาจจะมีการดื้อยาบ้างก็มีนะครับ เชื้อสามตัวนั้นประกอบด้วย หนึ่ง ไฟท็อปทอร่า สอง พีเทียม สาม พีโรโนสโคสปอรา สามตัวนี้จริงๆมีมีมากกว่าสามตัวนี้แต่ยกตัวอย่างมาแค่นี้นะครับ ก็เป็นโรคเน่าเข้าไส้ โรคลำต้นเน่า โรคหลาน้ำค้าง อันนี้เป็นตัวอย่าง เชื้อที่เมทาแลกซิลกำจัดได้นะครับ และพี่น้องเกษตรกรทราบไหมโรคอะไรที่มันเกิดจากสาม สอง สามเชื้อที่ผ่านมานะครับ ที่เมทาแลกซิลสามารถกำจัดได้ ตัวนี้เป็นตัวอย่างของโรคนะครับที่เกิดจากเชื้อเหล่านี้หรือเชื้ออื่นที่มันเกิดแล้วก็เขามีงานวิจัยว่าสามารถรักษาได้ เช่น โรคใบไหม้ในมะเขือเทศ ในมันฝรั่ง โรคใบจุดเสือของเผือก โรคผลเน่าในเงาะ โรคลำต้นเน่าในสับปะรด โรคผลเน่าในมะเขือเปราะ มะเขือพวง โรครากเน่าโคนเน่าในทุเรียน ส้มโอมะละกออะไรพวกนี้ก็ใช้ได้ โรคเน่าดำ โรคยอดเน่าในกล้วยไม้ ที่มีสาเหตุจากพวกไฟท็อปทอร่า โรคราน้ำค้างองุ่น ที่มีสาเหตุจากพวกพีโรโนสโคปอราพวกนี้นะครับ ก็มีหลายโรค แต่ว่าเชื้อหลักๆที่เห็นก็จะมีไฟท็อปทอร่า พีโรโนสปอรา แล้วก็พีเทียม แล้วก็ชื่ออื่นก็มี แต่ว่าไอ้หลักๆมีอยู่สามตัวที่เห็นในบ้านเราในปัจจุบันนี้นะครับ ถามว่าจะดูยังไงว่าโรคอะไรก็ดูฉลากข้างข้างซองก็ได้ ข้างขวดก็ได้ ที่เขาแนะนำเขียนไว้นั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างเมทาแลกซิลกันนะครับว่าเมทาแลกซิลเนี่ยมีราคาปัจจุบันนี้คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบหก มีราคาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ออนไลน์ในพวก Lazada Shopee เนี่ย หนึ่งกิโลกรัมอยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน หนึ่งร้อย กรัมอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า บาท ถ้าซื้อเป็นกิโลจะจะถูกกว่าเนาะ เพราะว่า ถ้าเป็นกรัมเนี่ยมัน มันมันดูราคามันถูกก็จริงแต่จำนวนน้ำหนักมันน้อยนั่นเองนะครับ ตัวนี้เมทาแลกซิลร้อยกรัม น้ำหนัก หกสิบห้า บาท ต่างจากตัวนี้ ยี่สิบ บาท ขนาดเท่ากันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อควรแล้วก็การผสมสารเคมีกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องข้อควรระวังในการใช้สารเคมีก่อนนะครับ แต่ผมก็ต้องเตือนย้ำกับพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้ครับว่า ไม่ว่าสารป้องกันกำจัดแมลงกำจัดโรคพืชกำจัดพวกหญ้าที่เป็นศัตรูพืชที่เราคิดว่าเป็นศัตรูพืชเนี่ย สารเคมีทุกชนิดมันเป็นอันตรายนอกจากต่อตัวพืชแล้ว สัตว์น้ำแล้วสัตว์ในดินแล้ว ตัวเราเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะนั้น การใส่ชุดป้องกัน การอ่านฉลากก่อนใช้ เป็นสิ่งที่สมควรทำที่สุดนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้ถ้าเป็นน้องเกษตรกรเห็นรายงาน สารเคมีหลายตัวตกค้างส่งไปต่างประเทศเขาก็ตีกลับ นะครับมันก็มีหลายตัว และสิ่งประเด็นสำคัญคือคนทุกวันนี้ป่วยเป็นโรคเบาหวานความดันและโรคฮิตคือปัจจุบันคือโรคมะเร็งนะครับต้องยอมรับเลยนะครับว่ามันเกิดจากสารเคมีโดยส่วนหนึ่งเป็นองค์ประกอบนะครับย้ำนะครับเกิดจากสารเคมีในส่วนหนึ่งเป็นปัจจัยและองค์ประกอบทำให้เกิดโรคต่างๆเหล่านั้นเพราะฉะนั้นการใช้ ถ้าจะใช้ใช้ด้วยความระมัดระวังถ้าเลือกใช้ได้จะยิ่งดีนะครับถามว่าทำไม เลือกใช้ทำไมผมถึงเอามา พูดเรื่องนี้นะครับต้องขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆใจผมเนี่ยอยากให้พี่น้องเกษตรกรเลิก นะครับแต่ปัญหาคือถ้าไม่เลิกจะทำยังไงทีนี้ ถ้าไม่เลิกก็ต้องใช้ให้มันถูกต้องถูกหลักถูกวิธีเพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันเชื้อมันดื้อยาพอดื้อยาปุ๊บใช้ไม่หายก็ต้องซื้อยาเพิ่มเปลืองต้นทุนเข้าไปอีกและนะครับและที่สำคัญคือมันตกค้างในผลผลิตนั่นเองเพราะนั้น ถ้าเลิกไม่ได้แล้วก็ลดถ้าลดไม่ได้อีกถ้าจะใช้ก็ต้องใช้ให้ถูกวิธีนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูเรื่องการผสมสารเคมีกันก่อนนะครับตัวนี้เป็นผังผสมสารเคมี ของกรมวิชาการเกษตรนะครับใครใครไม่ใครอยากได้ตารางตัวนี้นะครับเข้าเข้าไปตรงนี้นะครับ Facebook นะครับกลุ่มงานวิจัยการใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชตัวนี้นะครับตัวนี้ที่ผมขีดวงไว้เนี่ย หรือ จะ search ใน Google ก็ได้บอกว่าผังการผสมสารป้องกันกำจัด แมลงกำจัดศัตรูพืชบางชนิด ไม่ได้ทุกตัวนะครับแค่บางชนิดเท่านั้นเองลอง search ดูมีหมดนะครับดาวน์โหลดมาใช้งานกันนะครับ วันนี้เรามาดูเรื่องการ ผสมสารเคมีแต่ย้ำนะครับด้านบนเนี่ยเป็นสารป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืช ซึ่งผมก็พูดไปแล้วนะครับ ด้านล่างนะครับด้านนี้เป็นสารป้องกันกำจัดโรคพืชโอเคไหมครับเนาะ ป้องกันกำจัดโรคพืชแยกนะครับด้านบนเป็นแมลงศัตรูพืชด้านล่างเป็นป้องกันกำจัดโรคพืชที่เราพูดในวันนี้นะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้สำหรับมือใหม่มือมือเก่าถ้ารู้แล้วก็สามารถผ่านหน้านี้ไปได้นะครับ ถ้าเป็นช่องสีขาวแสดงว่าผสมกันได้ ถ้าเป็นช่องสีน้ำเงินแสดงว่าผสมกันได้แต่ต้องระมัดระวังถ้าช่องสีเขียว อย่าผสมกันจนกว่าจะได้รับคำรับรองจากผู้ผลิตนะครับ ช่องสีม่วงดูรายละเอียดด้านหลังซึ่งจะมีเอกสาร ด้านหลังคือเราสามารถดาวน์โหลดได้นะครับเอกสารพวกนี้ ช่องสีเหลือง ไม่มีความจำเป็นต้องผสมกันโอเคไหมครับ ช่องสีแดงผสมกันไม่ได้คือห้ามผสมเลยถ้าเป็นสีแดง สีเหลืองเนี่ยก็ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไม่ไม่จำเป็นต้องผสมกันนะครับถ้าผสมกันบางทีอาจจะเป็นผลร้ายมากกว่าผลดีเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการผสมสารป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับตัวแรกกันเลยนะครับ ก็คือตัวเบโนมิลตัวนี้นะครับ เบโนมิลจะผสมกับแคปเทนแล้วก็แคปทาฟูนได้ไหมนะครับ เราทำอย่างนี้นะครับชี้ลูกศรลงมาตรงนี้เห็นไหมฮะแคปเทนก็คือช่องนี้มันตัดกันพอดีเลยตัดกันช่องไหนครับ ตัดกันตรงช่องสีม่วงคือหมายเลขสิบ สีม่วงคืออะไรครับให้ดูรายละเอียดด้านหลัง มันจะมีในคู่มือ การผสมสารป้องกันกำจัดโรคพืชไปไปโหลดคู่มือมาก็ได้นะครับอยู่ที่สำนักวิจัยอารักขาพืชกรมวิชาการเกษตร ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาถ้าจะผสมนะครับเบโนมิลตัวนี้ ลากลงมาตรงนี้นะครับเบโนมิลเนี่ยตรงนี้ ผสมอะไรได้บ้าง ถ้าเป็นช่องสีขาวผสมอะไรครับ คลอโรทาโรนิลได้ เบโนมิลนะนะครับ ต่อมาช่องนี้ถูกกับตัวไหน ถูกเมทาแลกซิลเพราะนั้นเบโนมิล กับเมทาแลกซิลผสมกันได้เพราะมันตัดกันบริเวณช่องสีขาวเห็นไหมฮะ ต่อมานะครับ เบโนมิลผสมอะไรได้บ้างผสมตัวไหนครับ ช่องนี้นะ มาด้านนี้อ่า เบโนมิลผสมกับ ไตรอะดิมิฟอนได้ โอเคไหมครับอันนี้คือวิธีดู ตัวแรกตัวที่สอง อที่ใช้กันเยอะเป็นตัวเมทาแลกซิลเนาะตัวนี้เนาะ เมทาแลกซิลผสมอะไรได้บ้าง นะครับตรงนั้นเราก็ลากเมทาแลกซิลลงมาเลย ลากแนวดิ่งลงไปเนี่ยมันผสมได้คือหนึ่งอะไรครับ ตัวนี้ ตัวอะไรครับเนี่ยช่องแรกเป็นสีขาวตัดกัน คือตัวคาร์เบนดาซิม เมทาแลกซิลผสมกับคาร์เบนดาซิมได้ ตัวที่สองตัวไหนครับตัวนี้ อ่า โอเค เมทาแลกซิลผสมกับกำมะถันผงได้ แต่จริงๆผมแนะนำเนาะกำมะถันผงเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราเราไม่ควรผสมหรอกเพราะว่าตัวกำมะถันผงเนี่ยมัน มันร้อน นะครับมันมันมันร้อนกูก็ผสมมากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการใบไหม้ได้แต่ในตารางนี้เนี่ยเขาบอกว่าผสมได้เนาะ อ่ะ โอเคนะครับ เมทาแลกซิลกับซัลเฟอร์เนี่ยผสมได้แต่ต้องระมัดระวังเรื่องอัตราด้วยนะครับ ตัวต่อมาผมจะหาตัวคลอโรทาโลนิลดีกว่า ผสมได้เยอะดีตัวนี้นะครับคลอโรทาโลนิลอ่ะผสมตัวไหนบ้างเราก็ลากลงมา นี่ครับ แล้วก็หาจุดตัดสีขาวช่องนี้ผสมกับอะไรครับ คลอโรทาโลนิลผสมกับไอโพเดโอนได้ช่องนี้ล่ะ ผสมกับเมทาเล็กซิลได้ช่องนี้ล่ะ ผสมกับเมนโคเซปกับไทแรมได้ช่องนี้ ผสมกับคาร์เบนดาซิมได้ช่องนี้ ผสมกับ Bordeaux mixture ได้ ช่องนี้ผสมกับไตรอะดิเมฟอนได้คลอโรทาโลนิลนะ ช่องนี้ตัดกับอะไรกำมะถันเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินหมายความว่าอะไรครับ ผสมกันได้แต่ต้องระมัดระวัง โอเคไหมครับ ถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยเลี่ยงได้ก็เลี่ยงอ่ะพูดง่ายๆพี่น้องเกษตรกรนะเลี่ยงได้ก็เลี่ยงถ้าเป็นสีน้ำเงิน คือถ้าแค่ให้ผสมกันได้เนี่ยขอเป็นสีขาวแล้วกันเนาะ อ่าขอเป็นสีขาวอย่างอื่นก็เลี่ยงไปแล้วก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีการไม่เข้าใจเนี่ยก็จะทำให้พืชเราเสียหายได้ ทีนี้ ดูตัวผสมได้ไปแล้วมาดูตัวผสมไม่ได้ อะไรครับ มันก็มีสีเหลืองที่ไม่จำเป็นต้องผสมกันกับสีแดงผสมไม่ได้เลยมาดูสีแดงนะครับ สีแดงผสมไม่ได้เลยก็คือเอาเอาตัวนี้แล้วกัน ตัวเบนโนมิล ตัวแรกเลยนะครับ ลากลงมา ช่องสีแดงเนี่ยเห็นไหมช่องสีแดง มันตัดกันตรงนี้ ช่องตรงนี้สีแดงแดง เบนโนมิลห้ามผสมกันอะไรครับ copper oxychloride อันนี้ห้ามผสมกันเลยนะ ผสมกันแล้วอันตรายนะครับ ตัวที่สองเบนโนมิลห้ามผสมกันอะไรครับตัวนี้ช่องสีแดง ห้ามผสมกับ Bordeaux mixture โอเคไหมครับ อันนี้ตัวแรกนะ ตัวต่อมาห้ามผสม สมมติว่า copper oxychloride ตัวนี้ห้ามผสมกับตัวไหนบ้างก็ลากลงมาอ่ามีช่องแดงช่องหนึ่งเห็นไหมครับตรงนี้ ก็ลากออกไปด้านขวาเห็นไหม คือห้ามผสมคาร์เบนดาซิมเพราะนั้น copper oxychloride กับคาร์เบนดาซิมห้ามผสมกันเด็ดขาดนะครับ ตัว อะไรนะตัว Bordeaux mixture ห้ามผสมกับอะไรบ้าง ตัวแรกแล้วก็คือคาร์เบนดาซิมใช่ไหมครับตัวที่สองห้ามผสมกับเมนโคเซป มันตรงกันเห็นไหมฮะ ตัวที่สาม Bordeaux mixture ห้ามผสมกับกำมะถันผง นะครับ เพราะนั้นเวลาลากเนี่ย ลากด้านนี้มา ด้านนี้มา มันจะได้ถูกช่องแดงพอดีเห็นไหมครับ Bordeaux mixture เนี่ยห้ามผสมกับเมนโคเซปคาร์เบนดาซิมแล้วก็กำมะถันห้ามเด็ดขาดนะครับ อันนี้ช่องเหลืองไม่จำเป็นต้องผสมกันทีนี้ เอาตัวอย่างแคปเทนตรงนี้เนาะ ลากลงมาอ่า แล้วก็ลากด้านซ้ายเอาเอาเอาช่องเหลืองออกมาด้านขวาเห็นไหม มันถูกสารใน แคปเทนแคปทาฟูนห้ามผสมกับ oxy copper chloride คือไม่ใช่ห้ามหรอก ไม่จำเป็นต้องผสมกัน แล้วแคปเทนกับตัวไหนอีกกับไอโปรไดโอนเห็นไหมฮะ ห้ามผสมกัน เนาะแล้วก็ตัวใน สีเขียวอันนี้หมายความว่าไง เห็นไหมฮะสีเขียวมีอยู่ช่องหนึ่งสีเขียวก็หมายความว่า อย่าผสมกันจนกว่าจะได้รับรองจากผู้ผลิต หมายความว่า แคปเทนกับแคปทาฟูนถ้าจะผสมกันเนี่ยกับกำมะถันเนี่ยเป็นสีเขียวช่องนี้ ต้องไปถามเซลแมนหรือบริษัทก่อนว่าผสมกันได้ไหม นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญครับนี่ก็เป็นเรื่องการพังผสมสารเคมีที่มาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรนะครับก็ดูไม่ยากเนาะลากๆตัดๆไปไปมาๆแล้วก็ดูว่ามันตรงกับตัวไหนกับตัวไหน ตรงกับสีไหนก็มาดูด้านบนเนี่ยนะครับอย่างไรก็ฝากไว้ด้วยนะครับการผสมสารเคมีเนี่ย ถ้ามีความรู้ในการผสมฤทธิ์ของยาก็จะ มีประสิทธิภาพมากพอสมควรแต่ถ้าผสมไม่เป็นฤทธิ์ของยาก็จะเสื่อมลงถามว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้น ที่เขาห้ามผสมกันเนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็ทราบเนาะ แต่พวกช่องแดงๆเหลืองๆเนี่ย คือผสมกันแล้วเนี่ยประสิทธิภาพมันจะลดลงบางทีมันตกตะกอนบางทีนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับคือฉีดไปแล้วมันก็ไม่ได้ผล แต่ถ้ามันเป็นช่องสีขาวเนี่ยผสมกันมันก็เสริมฤทธิ์กันฉีดกันฉีดไปแล้วก็มันก็ได้ผลดี เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะผสมสารเคมีแล้วก็ต้องรู้ว่าตัวไหนผสมกับตัวไหนได้บ้างนะครับ ถ้าไม่มีในตารางนี้ก็ถามเซลแมนว่าตัวนี้ตัวนี้ผสมกันได้ไหมหรือถามคนขายเขาก็น่าจะรู้น่าจะทราบอยู่นะครับ คราวนี้ก็เป็นการผสมสารเคมีที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับเกี่ยวกับสารป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสารเมทาแลกซิลที่ใช้ในการป้องกันกำจัดโรคพืชโดยเฉพาะพวกโรคราน้ำค้าง โรคที่เกิดเชื้อราสามตัวหลักๆคือตัวอื่นมันก็ได้เนาะแต่ที่หลักๆที่เห็นในบ้านเราก็จะมี ไฟทอปธอราพิเทียมพิโรโนสคอรานะครับพวกนี้เช่นพวกโรคราน้ำค้างอะไรพวกนี้มีหลายโรคนะครับ แต่ก็เป็นตัวฮิตอยู่พอสมควรปัจจุบันนี้ก็ถ้าใช้ในทุเรียนเมทาแลกซิลเนี่ย พวกไฟทอปธอราเนี่ยบางทีก็เริ่มดื้อยาตัวนี้แล้วเหมือนกันนะครับเดี๋ยว ถ้าใครอยากรู้เรื่อง โรคพวกนี้ของทุเรียนผมก็ทำคลิปไปแล้วนะครับลองลองย้อนไปดูนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยหลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้าหลวงปู่ดูลตุโลวัดพุทธพารามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะ เมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลส ที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยขอพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ